เป็นวันเสาร์ที่เราได้หลายงานมากเลยค่ะ ตื่นเช้ามาซักผ้าไว้แล้วก็ไปไลฟ์สดออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วก็มาตากผ้าแล้วก็มาทำกล้วยบวชชีเอาไว้ให้คุณสามีแล้วก็ลูกชายทานนะคะ เป็นการฝึกทำครั้งแรกด้วยค่ะ เปิดตำรับตำราดูเป็นอย่างดีเลยค่ะ ทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยแล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ ง่ายๆ ตามสไตล์ของสาวสูงวัยเหมือนเดิมค่ะ ทำตามทุกขั้นตอนทุกสเต็ปอย่างพิถีพิถันและอย่างละเอียดเลยค่ะ สาวจะเน้นเรื่องของความสะอาดเป็นสำคัญด้วยนะคะ เวลาทำกับข้าวหรือทำอาหารกินเอง ตัวเราเองจะต้องได้รับความปลอดภัยแล้วก็ไม่ท้องเสียด้วยค่ะ สาวสูงวัยเป็นคนหนึ่งที่ถ้าคิดอยากทำอะไร หรืออยากจะลองทำอะไร สาวจะลงมือทำเลยค่ะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง เราจะต้องยอมรับในสิ่งที่เราได้ทำลงไปแล้วด้วยค่ะ หวานอร่อย อร่อยไม่อร่อยยังไง ก็คือเราได้ลองทำและได้ลงมือทำด้วยตัวเราเองค่ะ ครั้งนี้ไม่อร่อย ครั้งนี้หวานไป ครั้งนี้เปรี้ยวไป ครั้งนี้เค็มไป เราก็จำไว้แล้วนำไปปรับปรุง เพื่อให้รสชาติดีขึ้นในการฝึกทำครั้งต่อไปค่ะ เช่นเดียวกันกับตอนที่สาวฝึกทำมะกอกแช่อิ่มนะคะ สาวทำไปทำมาตอนนี้ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 แล้วรสชาติอยู่ตัวแล้วก็อร่อยทุกครั้งแล้วค่ะ เช่นเดียวกันกับวันนี้การฝึกทำกล้วยบวชชีของสาวสูงวัยถึงจะเป็นการฝึกทำครั้งแรก บอกได้เลยค่ะว่ารสชาติออกจะหวานมากไปนิดนึง ชิมแล้วสาวก็เลยเพิ่มน้ำอุ่นลงไป เพื่อปรับรสชาติความหวานลง ในที่สุดเราก็ได้กล้วยบวชชีรสชาติพอดีพอดีเลยค่ะ ค่ะพี่น้อง ถึงสิเป็นการลองเฮ็ดเทื่อแรกก็ตามที กล้วยบวชชีตามสไตล์สาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะ เช่นเดียวกันกับการออกกำลังกายนะคะ ถ้าไหนทำไม่ได้ ทำไม่เป็น ทำไม่ถนัด ค่อยๆ ฝึก ค่อยๆ หัดไปค่ะเพื่อนๆ สู้ๆ นะคะ สาวสูงวัยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คนค่ะ